ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง ก็ฉันรักในเสียงดนตรี เมื่อไรเดินจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ เอ้ยเย่เย่เย่ เอ้ยเย่เย่เย่ เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้า ชอบเฮ
แอนแอนแหม น่าทานเป็นยังไงล่ะดิฉันบอกแล้ว
หน้าตาน่าทานมาก ท้องร้องอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวหมูแดงค่ะ
ว่า
แต่ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมเรายังอยู่กันที่
ค่ะ
Samsung Shop นะคะ พร้อมกับอาหารตรงหน้าเนี่ยค่ะที่ส่งมาเสิร์ฟพวกเราเนี่ยวันนี้มี ห้าจานน่าทานทุกจาน
ค่ะ จากร้านไหนคะคุณพี่อยากรู้
จากร้านเสิร์ชข้าวหมูแดงค่ะ และที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ทุกๆจานเนี่ยอร่อยจริงๆนะคะ น้องแอนเราให้เลือกให้ให้น้องแอนเลือกหนึ่งจาน
อุ้ย นะคะสำหรับร้านนี้นะคะต้องบอก background ก่อนว่าเขาเป็นร้านดั้งเดิมนี่เขาเล่าให้ดิฉันฟังว่าสมัยอากงของอากงเลยนะ
แอนเลือกอะไรคะ
โอ้
เนี่ยแล้วก็
ขายข้าวหมูแดงอ่ะ
นี่ก็
นี่เจนสามแล้วนะ
สืบทอด ใช่นี่สืบทอด้สูตร
โอ
วิเจนเจนสามเจนสี่แล้วเนาะ
มานะคะ
เจนสี่แล้วเหรอคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยของเขาเนี่ยถือว่าเป็นตำนานข้าวหมูแดง
ดั้งเดิมจริงๆ original เลย
ของเมืองกาญเลยเชียว
ตำนานแล้วจะเละตำนานแล้วมันจะนิ่มไปนะ
แหลกค่ะ
มันจะแหลกไปนิดนึง
<laughs> นะคะแต่ว่าที่เด็ดดวงมากๆนอกจากข้าวหมูแดงของเขาเนี่ยมีชื่ออยู่แล้วเขาบอกว่าข้าวขาหมูเขานะข้าวขาหมูคุณเขาบอกว่าต้องลองลิ้มลองนะใจละลายนี่เรามีของอร่อยก็ต้องบอกต่อ
ก็ชื่อข้าวหมูแดงไงคะ ชื่อข้าวหมูแดงวะ เอาอย่างนี้ น้องแอร์เลือกไปหนึ่งจานก่อนว่าจะเลือก
ขอเลือกเกี๊ยวน้ำแล้ว
อ้าวโห present มาเยอะมากเลยแต่เลือกเกี๊ยวนะ
นะเอาแต่แต่คือที่อร่อยเนี่ยชิมมาแล้ว
โอเค
อ๋
ไงแต่เกี๊ยว
อะค่ะเลือกเกี๊ยวนะอ่ะ
อ
น้ำเนี่ย
คุณเปิ้ลหนึ่งจานค่ะ
ก็นี่เลยค่ะ
ข้าวหมูแดง
original เลยค่ะ
พี่เพิ่งรู้ <laughs> ผู้เอ๋
ฮะ
ระหว่างเมื่อกี้ท่านผู้ชม
ข้าวมันไก่
พอยกมาปุ๊บโอ้โหข้าวมันไก่ดูมันๆดีนะโอ้ยอยากทาน
คือเยอะค่ะใช้แบบเยอะเผื่อชอบไม่ใช่ชิ้นสองชิ้นอะไก่เยอะมากอืม
อืม ไก่เยอะแล้วมีติดมัน
มีติดมา
มีติดมัน
อืม
ด้วย
นะคะอ่ะของคุณเลือกได้แล้วที่เหลือสองจานเราไม่เลือกแต่เราได้สอง
นะ
อ๋อ
อืม
มีแผนมีแผน
แหมแต่ว่าลืมบอกคุณผู้ชมไปร้านเสิร์ชข้าวหมูแดงอยู่ที่ไหนล่ะคะ
อืม
อธิบายหน่อยสิคะ
ค่ะก็อยู่ตรงข้ามกับสนามกีฬากีบบัวนะคะอยู่
อ่า
หน้าอ่าสนามไดกอล์ฟ
ใช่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 ค่ะ
หรือว่ากอล์ฟ Driving Range นะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นที่จอดรถสะดวกสบายก็ไปกันได้นะคะ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้อง
ค่ะถ้าหาไม่เจอเข้าไปที่
ค่ะ
Google Map
ค่ะ
นะคะเรา
ไป จำกัดจุดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเรียบร้อยนะคะเข้าไปหาได้เลยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะพูดถึงเดือนสิงหาก็เป็นเรื่องราวของวันแม่วันนี้เรามีสองสาวคุณเปิ้ลเราต้องเราต้องเลือกเป็นแม่แล้วนะคะแต่เนี่ยสองสาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาอยากจะเป็นแม่บ้าง
ไม่ดิฉันตอนเนี้ยยังเป็นไม่ได้ก็ทำหน้าที่ลูกไปก่อนก็มีมุมพิเศษกับคุณแม่เยอะเหมือนกันนะคะ
นี่ อ่า มีมุมพิเศษอืมอืม อ่ะครูเอกค่ะส่งให้ครูเอกครูเอกเนี่ยเห็นบอกว่ามีเรื่องอยากถามพี่พึ่งกับคุณเปิ้ลเยอะเลยเรื่องของเรื่องข่อง
ค่ะ ค่ะ อื ม ใช ก็ แต่งงานแล้วใช่ไหมคะใช่
แต่งงานแล้วเหรอ
ใช่เสียดายจัง
เราก็ใช้ชีวิตคู่อย่างชื่นมื่นแล้วก็
โอ้โห
มาสักพักหนึ่งแล้วสิ่งที่คิดคำนึงถึงต่อไปก็คือการมีลูกใช่ไหมคะเพื่อเติมเต็มครอบครัวของเราให้สมบูรณ์เนี่ยก็อยากจะมาสอบถามพี่ๆทั้งสองนะคะจากประสบการณ์นะคะในฐานะที่เป็นแม่นะคะว่าเอ่อเราเนี่ยมีเหมือนเอ่อการเตรียมตัวอย่างไร
ค่ะ อือหืออือหือ โอ้โห
เพื่อให้คนที่
อื
เออ
เตรียมพร้อมที่จะเป็นคุณแม่เนี่ยค่ะ
ม
เนี่ยเหรอ
ค่ะว่าต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมอย่างไรแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่ต้องคำนึงถึงบ้าง
เออ อืมคุณ
โ
ทางกายทางใจ
เปิ้ลก็แล้วกันคุณเปิ้
ห
อะไรเงี้ยค่ะ
ลคุณเปิ้ล
เปิ้ลก็มองว่ายุคยุค
ยุคยุคนั้นอะตอนนั้นตอน
ยุคยุคของค่ะ
นั้น
นั้นตอนนั้นเตรียมตัวอะไรก่อน
ตอนนั้นเหรอ
อ๋อเตรียมแต่งงานก่อน <laughs> แต่งงานแล้วได้ได้
ตอนนั้นพอพอก็คือต้องดูก่อนว่าคือความพร้อมในครอบครัวนะคะ
ค่ะอือหือ
เราเรามีความพร้อมในในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ งานที่วางได้แล้วก็มีคนช่วยดูแล
อืม อือหือ
ในในบางส่วนอะนะคะแล้วก็พอพอเริ่มรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์เนี่ยก็ต้องหา อะไรอย่างเงี้ยมาศึกษาเพิ่มเติม มาศึกษาอ่านเพิ่มเติมความรู้อย่างเงี้ยค่ะพี่กุ้ง
อืมอืม อือหือ
ข้อมูล
ใช่เพื่อให้แบบเขา เอ่อลืมตาออกมาได้แบบสมบูรณ์ที่สุดที่สำคัญที่สุดคือเปิ้ลมองว่าสุขภาพจิตคุณแม่สำคัญ
อืม อืมอืมเรื่องจริงค่ะเรื่องจริงเพราะก็มากมากกว่านั้น
มาก
จิตใจนะคะ
เออจิตใจ
ใช่มากกว่าการเตรียมตัวในเรื่องของกายเนี่ยเรื่องของ
ร่างกาย
อืม
หัวใจสำคัญเพราะว่าเพราะบางทีแม่เนาะก็จะแบบมีความเครียดลูกออกมาก็หน้าหงิกนะ
อืม
อืม
หน้าก็จะแบบเครียดมากคิ้วแบบ
สื่อสาร ถึงตรง
ถึงเลยถึง
ขมวดโอ้ถึงเรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
ใช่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 แล้วก็ถ้าเกิดเปิ้ลเคยสังเกตว่าอย่างช่วงเวลาเราตั้งครรภ์เนี่ยพอเรารู้ว่าเรามีภาวะการเครียดเนี่ยเขาก็จะแบบถีบเราเลยอ่ะ
อืม ใช่จริงๆค่ะ
เขาก็จะแบบเอฟเฟกต์เลย
แอบฟังด้วยความตั้งใจมากเลยเพราะว่าอาจจะแบบปีหน้า
เตรียมตัวแล้ว
อื
ไม่ปีหน้าจะเริ่มเตรียมตัว
ม
อืม ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเป็นความสุขอย่างหนึ่งเป็นความสุขอย่างหนึ่งของการที่แบบเออมีประสบการณ์เรื่องของการตั้งครรภ์คลอดลูกหลังจากนั้นก็มีความสุขในทุกๆรอบเห็นพัฒนาการของเขาในการเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อืม แล้วของคุณเปิ้ล
ของพี่พึ่งเนี่ยพี่พึ่งจะบอกว่าเอ่อเวลามีความสุขที่สุดคืออะไรรู้ป่ะตอนท้องเนี่ย
อืม
ทานอะไรก็ได้ไม่ต้องระวังน้ำหนัก
อ๋อ
ไม่แพ้ใช่ไหมคะไม่แพ้
ไม่แพ้คือแพ้เอ่อคือด้วยความที่คุณสามีเป็นทหารใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาท้องปุ๊บเนี่ยเราก็บอกอุ้ยเราจะปวดหัวมันก็บอกไม่เป็นไรหรอกพึ่งไม่ใช่พึ่งไม่ได้ท้องคนแรกของโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นเขาท้องมาแล้วการท้องไม่ใช่โรคอย่างหนึ่งทำจิตใจสบายๆถ้าเราสบายเนี่ยเราก็จะไม่ไม่ไม่มีปัญหาแต่ว่าเจอเพื่อนเนาะที่ที่เขาแพ้จริงๆเนี่ยพี่พึ่งเนี่ยแพ้ไงไม่รู้
อืม
แล้ว
ว่าไม่เป็น
เราเราทำยังไงมีเคล็ดลับไหมคะว่าแบบว่าผู้หญิงนี่ต้องท้องให้สามีท้องเอ้ยให้สามีแพ้
แพ้
อืม
แทนอะไร
แทนมี
ไม่ไม่ไม่มี
อย่างเงี้ยเนาะ
ไหมคะ
ค่ะไม่มีเนาะ
เออเห็น
ไม่ไม่
มันมีมามัน
เห็น
ไม่
มันไม่เป็น
สามีบางคนนะ
ไม่เปิ้ลเป็นหญิง
แบบว่า
หญิงแกร่งมากเลยไม่ในในเก้าเดือนนี้แพ้วันเดียว
อืมไม่แพ้ใช่ไหม
อืมพี่พึ่งไม่แพ้
แพ้แพ้วัน
เออตายละ
ค่ะ
เดียวอืมโชคดีมากแล้ว
โชคดีมาก
นะ
ก็
อืม
ก็คือแบบ
คือทุกวันนี้อย่างกับลูกก็เป็นเหมือนเพื่อนเนาะ
เออ
เป๋แล้วก็อย่างบางทีแบบในในในชีวิตประจำวันที่เราทำงานเนี่ยเปิ้ลเป็นคนที่ใช้พลังงานเยอะทั้งร่างกายสมองกลับบ้านเนี่ยกอดเขาทีนึงแล้วก็บอกว่าแม่ขอเติมพลังอะ
ค่ะ
เอาอันนี้เรื่องจริงพี่พึ่งก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน
กอดทีนึงแล้วก็ หอมทีนึงก็บอกว่าแบบหายเหนื่อยละ
รู้สึกว่าชีวิต
หายเหนื่อยละ
มีกำลังใจให้ก้าว
อืม
แต่สำหรับคนที่เป็นลูกอย่างครูเอ๋หรือน้องแอนเนี่ยนะคะก็ยังสามารถเติมพลังให้กับแม่ได้นะคะด้วยการกลับไปแล้วก็ไปกอดเขา
เดิน อืมดิฉันกอดกันทุกวันคุณ
อืม อืมกลับไปกอดแล้วก็อาจจะแบบสำหรับบางท่านเนี่ยที่ฟังอยู่แล้วเอ๊ะแล้วเราทำจริงๆไหมหรือเราอะไรก็ต้องบอกว่าเราทำนะคะแล้วก็สิ่งที่เราได้ก็คือเรามีความรู้สึกว่าเอ่อเราไม่ได้ห่างกันเยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดบางคนเนี่ยดูอยู่แล้วอาจจะมองว่าเอ๊ะจะกลับไปกอดหรือว่าเป็นคุณผู้ชายกล้ากอดไหมกลับไปกอดนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของชีวิตไม่มีผู้หญิงคนไหนรักเราเท่ากับแม่ของเรานะคะดังนั้นเนี่ยก
นะอันเนี้ยสำคัญนะค่ะ ค่ะ
พี่เพิ่งเคยฟังเพลงป่ะพี่แอร์ฟังเพลงป่ะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกมันจะเป็นเพลงในละครคุณชายเนี่ยก็บอ
ลับไปแล้วกอด
อืม
กว่ารักแท้เนี่ย
อืม
ต่อให้นานแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังเป็นรักแท้เข้าใจนะพี่พึ่งเปิ้ลกำลังจะมองในตัวเปิ้ลเองว่าแบบเอ้ยพ่อแม่เรานี่ล่ะคือ
ค่ะ อืม
ในวันนี้เราก็เป็นทั้งคุณแม่แล้วก็เป็นแล้วคุณลูก
อืม ค่ะ
พ่อแม่เราเนี่ยนานมาแค่ไหนแล้วนะคะก็ยังคงแบบเป็นห่วงรักแท้ต่อให้นานแค่ไหนก็ยังคงแบบรัก
อืมอืม อืม
ค่ะ
เราแต่ว่าบางทีแบบแต่งงานกันคู่กันเนี่ยบางทีก็ยังแบบมีอะไรบ้างถูกไหมคะแต่ว่าโอ้โหคุณแม่เราเนี่ยก็ดูแลเป็นห่วงเราวันนี้วัยเติบโตมาถึงขนาดนี้แล้วก็ยังเป็นห่วงเราตลอดเวลา
อืมอืมเป็นไงคะแล้วแล้วน้องแอร์แต่น้องแอร์เป็นเป็นเป็นเด็กน่ารักนะคะแล้วก็เป็นเด็กกตัญญู
เจอบ่อยเจอบ่อย
เอ่อหลายๆหลายๆครั้งเนี่ยจะเห็นน้องเขาเนี่ยเอ่อดูแลใส่ใจคุณแม่มากแล้วคุณแม่เขาก็จะมีแอบอ้อนบ่อยๆนะคุณแม่นะคะอ้อนลูกสาวค่ะ
อ๋อลูกสาว แต่พี่เพิ่งว่าไหมว่ายุคใหม่เนี่ยด้วยด้วยความที่แบบ เหมือนสังคมมันเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้คุณแม่ต้องเลี้ยงลูกในแบบมุมที่เป็นเพื่อน
อือหือ
แล้วก็ใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปนะคะ
อือหือ
ในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยเปิ้ลเชื่อว่าพัฒนาการลูกจะไป
อื ม อ๋อเรื่องจริงค่ะ
จะจะไปได้ดี
ค่ะ
แต่จะบอกว่า คนเป็นแม่เนี่ยนะคะ จะมีความสุขมากมายขนาดไหน สิ่งที่สำคัญก็คือคนเป็นพ่อด้วยนะ คุณสามีเนี่ยต้องเข้ามาเติมเต็มเหมือนแบบว่า
อืม
อืมสมบูรณ์
เราเตรียมพร้อมในเรื่องของ เอ่อ การจะมีลูกอย่างครูเอ๋เนี่ยนะคะ แต่ว่าคุณสามีเนี่ยฝาก
อืม
ฝากไปถึงสามี คนด้วยนะว่า
อืม หลาย ๆคนนะคะ
ก็ควรจะดูด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ พี่เพิ่งมองว่า เอ่อ การ การมีลูกหรืออะไรเงี้ย ก็คือมา มาอยู่เป็นครอบครัว ครอบครัวก็เหมือนกับจิ๊กซอว์นะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเล่นแต่ละบท
ค่ะ
สามีก็เล่นบทหนึ่ง เราเล่นบทหนึ่ง
อืม
ลูกก็มาเล่นกัน แต่ถ้าเมื่อเอามารวมกันปุ๊บเนี่ย ภาพมันรวมกันได้สวย
อื
เราก็สมบูรณ์
มอืม
แต่ว่าแต่แต่คนอยู่ในครอบครัวมันก็จะเหมือนลิ้นกับฟันเหมือนที่ผู้ใหญ่เขาบอกค่ะกระทบกันบ้าง
อืม
ค่ะ
ไม่รักกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
บางเวลา แต่จริงๆแล้วลึกๆก้นบึ้งของหัวใจเราก็ยังกลับมาอยู่ที่เดิม
อืม
แล้วก็จะบอกว่าลูกเนี่ยนะคะ คนเป็นลูกอย่างพวกเราเนี่ย เป็นโซ่ทองจริงๆนะคุณเปิ้ลนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างในครอบครัว แต่ลูกก็จะเป็นเหมือนโซ่ทองที่ค่อยๆมาเชื่อม
อืม
มาค่อยๆผูกกันเราไว้นะคะ เนี่ยรู้ไหมว่าเป็นโซ่ทอง
ค่ะ
เออ ยังเป็นโซ่ทองค่ะ
ค่ะ ค่ะ พูดในมุมคุณแม่บ้างครูเอ๋ค่ะ
อืม ค่ะ
ปกติความสัมพันธ์แม่ลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่บ้าน
อืม ก็ของบ้านเราก็จะไม่เหมือนกันอะเนาะ ขนาดในครอบครัวเดียวกัน พี่น้องยังรักแม่แสดงออกไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ อือฮึ
แต่หลัก
อืม
ๆ ของเราเนี่ย ก็คือเราใช้การดูแลกันน่ะค่ะ
อือๆๆ
ค่ะ
อยู่ไกลกันก็โทรหากันบ้าง ไปเยี่ยมเยียนแวะไปหาท่านบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็ไม่ให้ห่างเหินกันจนเกินไป
ค่ะ ค่ะอันนี้
นี่ นี่เขาแต่งงานแล้วไง เขาก็แยกบ้าน แต่ของคุณเนี่ย
อ๋อดิฉันนี่อยู่ร่วมบ้านกันคุณแม่ก็จะแบบว่า
อืม
เออทุกสิบห้านาทีคุณหนูกินข้าวหรือยังลูก
อื ม
ยังค่ะยังติดงานอยู่เออเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเดินมา
มาใหม่ถามเหมือนเดิม
กินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยอยากบอกว่าเวลาใช้ชีวิตกับกับผู้ใหญ่เนี่ยนะคะหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนแปลงว่าช่วงหลังพอยิ่งแบบว่า
อืม
ลูกบางคนก็อยู่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะใส่ใจเรามากเป็นพิเศษนิดนึงอย่ารำคาญนะคะอันนี้
อือๆ
อืม
ถือว่าเราต้องดูว่าเขาทำจากความรักนะ
อื
อันเนี้ยถือว่าถือว่าพ่อแม่หลายคนเนี่ย
ม
เออคือเวลาแสดงออกออกมาเนี่ยนะคะบางทีลูกก็รู้สึกว่าเยอะไปไหม
ค่ะ
อื
มากไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย เดี๋ยวต้องกลับไปถามว่าเยอะไปไหม คุณเปิ้ล
ไม่ใช่เสร็จแล้วอย่างนี้ค่ะเรามันพอพอทุกครั้งที่แสดงอาการออกไปเนี่ยเราก็เสียใจนะว่าเออเขาทำเนี่ยก็เพราะความเป็นห่วงเรา
อะฮะ อือ ๆ ๆ
ใช่ อย่ารำคาญ
นะรักเรานะอย่างที่คุณเปิ้ลบอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
รักแท้เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงไงคะคือก็อยากดูว่าเออเราดูดีไหมในสายตาของคนอื่นเราสุขภาพดีไหมเราใช้ชีวิต
เปลี่ยนแปลงใช่
เป็นปกติหรือเปล่าเงี้ย
พี่อาว่าไหมว่า แบบคือ ปัจจุบันเนี่ยคือมันมีอะไรเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน
ใช่
อัพ
ใช
Instagram Facebook ตอบ
่
ไลน์ ตอบ WhatsApp เพื่อนเนาะ บางทีเราทำให้เราช่วงเวลาที่เราจะมีกับครอบครัวน้อยลง
ค่ะ ใช่อาจริงค่ะจริงค่ะ
อันนี้ต้องฝากท่านผู้ชมไว้นะคะ
อือฮึ
ค่ะอันนี้ก็ต้องต้อง เรียน
อย่างน้อยการที่
ค่ะ
มีวันแม่แห่งชาติเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยใน สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย ก็อย่างน้อยทำให้เราได้หวนกลับมารำลึกถึงพระคุณที่คุณแม่เลี้ยงดูเรามานะคะ
อืมนะคะ
ค่ะ
อา เราคุยถึงเรื่องแม่ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง แล้วมาดูว่าในวันแม่เนี่ย
ค่ะ